สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะมาแจกสูตรซอสคลุกก๋วยเตี๋ยวแห้งอร่อยๆทานกันครับ สูตรนี้จะออกแบบจีนๆนิดนึงนะฮะเชฟชาติจะใส่น้ำมันงาลงไปด้วย สำหรับสูตรเชฟชาติได้ย่อส่วนลงมา หากท่านผู้ชมจะทำขายก็เบิ้ลสูตรได้ตามต้องการ พร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยครับ ส่วนผสมนะครับก็จะเป็นน้ำปลาสองช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสสองช้อนโต๊ะนะฮะแล้วก็จะเป็นน้ำส้มสายชูสองช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะแล้วก็เป็นซีอิ๊วดำฮ่องกงสี่ช้อนโต๊ะหรือท่านผู้ชมจะใช้เป็นซีอิ๊วดำของไทยนี่ก็ได้นะครับสี่ช้อนโต๊ะแล้วก็จะเป็นน้ำมันกระเทียมเจียวนี่ฮะสองช้อนโต๊ะแล้วก็จะเป็นน้ำมันพริกเผาสองช้อนโต๊ะแล้วก็จะเป็นน้ำเปล่า ที่สี่ช้อนโต๊ะนะฮะ แล้วก็จะเพิ่มความหอมด้วยพริกไทย หนึ่งช้อนชา แล้วก็จะเป็นน้ำมันงาอีกหนึ่งช้อนชานะฮะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับไปครับเราก็นำกระทะมาตั้งเตานะครับเปิดไฟเลย เราก็มาลงเป็นน้ำตาลนะครับ น้ำตาลปี๊บนี่นะครับใช้ไฟเบานะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับลงไปครับ เดี๋ยวเราก็มาเคี่ยวนะครับให้น้ำตาลนี่นะฮะละลาย น้ำตาลไหม้นะฮะมีกลิ่นหอมขึ้นมานิดนึงนะครับ อย่าลืมนะครับขั้นตอนนี้สำคัญนะครับต้องเคี่ยวน้ำตาลก่อนนะครับ ให้น้ำตาลละลายไหม้เหมือนคาราเมลนี่นะครับนี่นะครับพอน้ำตาลละลาย ซูมนิดนึงครับกล้องนี่นะครับ ก็จะมีความหอมขึ้นมานะครับให้สีออกแบบนี้นะครับ พอถึงขั้นตอนนี้เราก็ลงเครื่องปรุงที่เหลือ น้ำเปล่าครับลงไปครับ ที่เหลือเลยนะครับ ซอสปรุงรส นี่นะครับ ลงไปครับ น้ำมันพริกเผา ซีอิ๊วดำฮ่องกงนะครับ ลงไป น้ำมันนะครับกระเทียมเจียวลงไปครับ เคี่ยวไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงอ่า เป็นน้ำมันงากับอ่าพริกไทยไว้ทีหลังนะครับแค่สองอย่างนะครับ จะเคี่ยวอยู่ประมาณห้านาทีนะครับ ให้ซอสเรามีความเหนียวขึ้นมานะฮะ นี่นะครับซอสเราก็เคี่ยวมาประมาณห้านาทีใช้ไฟเบาเคี่ยวมานะครับ ก็ได้นะครับแล้วก็มาลงเป็น น้ำมันงาลงไปเลยครับ นี่ครับ ตามด้วย พริกไทยป่นนะครับ เคี่ยวซ้ำนิดนึงนะฮะ เท่านี้ตัวซอสเราก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเทให้ชมหน้าตากันนิดนึง ก็ฝากลองนำไปทำทานกันดูนะครับสำหรับซอสคลุกก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรเชฟชวนชิม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม อี พี นี้เชฟชาติต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ